เข้าสู่ช่วงที่สองของตีฆ้องร้องข่าวนะคะถึงแม้ว่านี่จะเป็นช่วงหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์นะคะแต่ว่าภารกิจของแต่ละสำนักงานเขตที่ได้ดำเนินการมาก่อนหน้านี้และพี่ฮีโร่ไม่หยุดค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าทุกเรื่องราวในพื้นที่สำนักงานเขตนะคะ เขาก็มีการดำเนินการเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะมาเริ่มต้นกันที่เขตหลักสี่กันก่อนเลยนะคะช่วงก่อนหน้านี้ถ้าเราจำกันได้นะคะช่วงเวลาที่ฝนตกหนักหลายคนกังวลเรื่องน้ำท่วมนะคะซึ่งแต่ละสำนักงานเขตก็ไม่เคยนิ่งนอนใจนะคะตั้งแต่ก่อนหน้านี้มาแล้วนะคะโดยตลอดจนถึงช่วงเวลานี้เนี่ยก็มีการดำเนินการขุดลอกท่อระบายน้ำอย่างในส่วนของเขตหลักสี่เดี๋ยวเราไปดูภาพกันค่ะท่านผู้อำนวยการเขตหลักสี่คุณณรงค์จงจำฟ้านะคะรวมถึงท่านผู้บริหารเขตค่ะท่านก็ลงพื้นที่กันไปเป็นคณะเลยนะคะไปกันที่ซอยแจ้งวัฒนะสิบสี่นี่แหละค่ะไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาดนะคะเป็นพี่ๆฝ่ายรักษาความสะอาดคือพี่ๆเนี่ยเขาดำเนินการขุดลอกท่อระบายน้ำโอ้โหดูนะคะงานหนักงานใหญ่นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ช่วยเหลือพวกเราประชาชนป้องกันปัญหาท่อน้ำอุดตันที่อาจจะก่อให้เกิดน้ำท่วมตามมาได้นะคะดังนั้นคณะผู้บริหารท่านก็เลยไปลงพื้นที่ด้วยให้รอยยิ้มนะคะให้แรงกายแรงใจให้กำลังใจพี่ๆเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดอีกที
ค่ะ ใช่ ค่ะ พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็มีกำลังใจในการปฏิบัติงานนะคะ
ใช่ค่ะอืม
เพื่อดูแลประชาชนในพื้นที่ ต่อเนื่องกันไปที่เขตบางเขนกันบ้างน้องลูกน้ำ
ค่ะ อืมค่ะ
คู่แฝดมหัศจรรย์
คืออะไรคะ
ไม่ใช่เราสองคนนะ
ไม่ใช่นะคะ
<laughs> ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าเจ้าหน้าที่เทศกิจค่ะ ของทางสำนักงานเขตบางเขนนะคะ
ค่ะ
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ สน.ท้องที่นั่นเองค่ะ ตรวจความเรียบร้อยในพื้นที่นะ
อืม
เขาไปทำงานคู่กันเหมือนเป็นบัดดี้นะ
ค่ะอ๋อเป็นแฝดอืมค่ะ
ใช่แล้วนะคะ เพราะเขาบอกว่าในเรื่องของกฎกติกาบางอย่างเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาเป็นผู้ปฏิบัตินะเป็นผู้บังคับใช้
ค่ะ เหมือนคู่แฝดจริงๆค่ะพี่มะปราง ทุกท่านหน้าเหมือนกันมากด้วย
พุงของแต่ละท่านหรือเปล่า
<laughs> นะคะอืม
น่ารักนะคะ พี่ๆเขาก็ปฏิบัติงานกันอย่างหนัก
ค่ะ
แม้ว่าอากาศจะร้อนขนาดนี้นะคะก็จับมือจูงมือกันไปแล้วค่ะไปดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยในพื้นที่นะคะ
อืม ใช่ค่ะ โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ นะคะ
ของเขตบางเขนค่ะอย่างที่บอกไปค่ะว่าเป็นโครงการคู่แฝดมหัศจรรย์
อืม นะคะ
เป็นความร่วมมือระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
แล้วก็เจ้าหน้าที่เทศกิจค่ะ
ค่ะ
ในการ ออกปฏิบัติหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจตราความเรียบร้อยในพื้นที่นั่นเองค่ะ
อืม ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นคู่แฝด
คู่แฝดมหัศจรรย์
อัศจรรย์โรหันกรันยอ <laughs> เหมือนกันอ่ะ
ไม่ใช่มหัศจรรย์นะ
อันนี้ออกแนวมามาอะไรดีมหกรรม
อัศจรรย์
<laughs> บันเทิงอะ
เออ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งเขตนะคะไปกันที่เขตดินแดงบ้างเรื่องของการซ่อมแซมผิวการจราจรนะคะคือแน่นอนว่าทุกปัญหาเวลาคุณผู้ชมเนี่ยขับรถผ่านไปท้องถนนต่างๆไม่ว่าจะใกล้บ้านหรือไกลบ้านแต่เราต้องผ่านจุดนั้นนะคะแล้วไม่นิ่งดูดายโทรเข้ามาแจ้งหนึ่งห้าห้าห้าสายด่วนกรุงเทพมหานคร
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
พอเรื่องถึงพี่ๆเจ้าหน้าที่แล้วก็มีการส่งต่อไปถึงสำนักงานเขตต่างๆอย่างเช่นกรณีนี้นะคะฝ่ายโยธาสำนักงานเขตดินแดงค่ะได้รับเรื่องร้องเรียนปุ๊บส่งเจ้าหน้าที่ไปซ่อมแซมให้เลยตามภาพดังกล่าวนะคะ
ปุ๊บ อ่า ค่ะ
พี่ๆเนี่ยเขาไปเปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำให้ด้วยนะคะพี่มะปรางที่ซอยประชาสงเคราะห์
ค่ะ
ยี่สิบสี่ แขวงและเขตดินแดงกรุงเทพมหานครค่ะทั้งหมดนี้ก็อำนวยความสะดวกด้วยเวลาขับรถขับราที่สำคัญป้องกันอุบัติเหตุด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อ่า ต่อเนื่องกันไปเลยค่ะ ใครที่ชอบบริโภคอาหารหรือว่ากินกินกินอย่างเราสองคนเนี่ยนะคะอุ่นใจกันได้ค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าที่ทางสำนักงานเขตดุสิตค่ะ เขามีโครงการในเรื่องของการตรวจสุขาภิบาลอาหารนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับประทานหรือว่าบริโภคกันอย่างอุ่นใจค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายสิ่งแวดล้อมของเขตดุสิตค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
จากภาพเลยนะคะ ด้วย พร้อมด้วยอาสาสมัครค่ะ ก็ได้มีการร่วมกันดูแลในเรื่องของอาหารการกินในพื้นที่ค่ะ
อืม
มีการสุ่มเก็บตัวอย่างอาหารตรวจวิเคราะห์หาสารปนเปื้อนทางเคมีนะคะเพื่อเฝ้าระวังในเรื่องของสารตกค้าง
ค่ะ อืม
สารเคมีต่างๆนะคะมีการไปตรวจกันค่ะ
ค่ะ อืม
ที่ตลาดเทวราช
ค่ะ
แล้วก็ตลาดสี่ย่านเขตดุสิตนั่นเอง
อืม
ต้องบอกว่าเป็นตลาดที่มีคนเดินเยอะใช่
โอ้โห ของกินเยอะมาก
แล้วก็ของอร่อยๆเยอะด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
พอมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจแบบนี้ทุกคนอุ่นใจได้ เพราะว่าการที่เราไปซื้อของไม่ว่าจะเป็นของสดของแห้ง
อืม ค่ะ
เราไม่มีสารเจือปนเนี่ย
อืมอืม
เราก็นำมาปรุงอาหารได้อย่างอุ่นใจ
ใช่ค่ะเนาะบางทีเราเองเป็นผู้บริโภคเป็นลูกค้าไปซื้อจะไปขอตรวจตรงนั้นกลัวแม่ค้าจะงอนได้นะคะให้พี่ๆเจ้าหน้าที่ไปตรวจแบบนี้ใช่ค่ะ <laughs> เปลือกทุเรียนหรือว่ายังไงไม่พี่ๆแม่ค้าก็ใจดีนะคะก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจอย่างดีเลยนะคะพวกเราประชาชนคนบริโภคก็สบายใจเหมือนที่นี่เลยเขตลาดพร้าวค่ะเขามีตลาดใหญ่นะคะพี่ปางต้องเคยไปเดินแน่เลยแถวบ้านใช่ไหมคะชื่อตลาดนัดเสนาโครงการหนึ่งที่ถนนเสนานิคมนะคะล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตลาดพร้าวก็ไปลงพื้นที่เหมือนกันเดี๋ยวไปดูภาพเป็นสาวๆจากฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาลนะคะพี่ๆเขาไปดำเนินการตรวจสอบการสุขาภิบาลตลาดมาแล้วก็มีการสุ่มเก็บตัวอย่างอาหารด้วยเพื่อเอามาตรวจวิเคราะห์ความปลอดภัยของอาหารนี่ก็เป็นโครงการดีๆนะคะโครงการกรุงเทพเมืองอาหารปลอดภัยอย่างที่บอกเข้าไปกันที่ตลาดนัดเสนาโครงการหนึ่งที่เสนานิคมนี่แหละค่ะตามนโยบายมหานครปลอดภัยปลอดโรคคนเมืองอาหารปลอดภัยนะคะของท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ
ค่ะ แม่ค้าจะแถมมีของแถมให้เรา <laughs> อ่า ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ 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 ไม่ว่าตลาดเล็กตลาดใหญ่นะคะพี่ๆเขาไปถึงที่กันจริงๆนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ในทุกเขตด้วยอ่ะมาต่อกันพี่ๆฮีโร่ของเราค่ะ
ค่ะ อืม
พี่ๆสถานีดับเพลิงปากคลองสานน้องลูกน้ำไปช่วยเหลือประชาชนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มือติดอยู่ที่เครื่องทำลายเอกสาร
โอ้ย ค่ะโอ้โหฟังแล้ว
แหมไม่อยากดูภาพเลยนะคะ
นะคะ
ภาพที่เราเห็นในขณะนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงปากคลองสานค่ะกำลังช่วยเหลือประชาชนนะคะ
อืม
ที่มือเนี่ยติดเข้าไปในเครื่องทำลายเอกสาร
ค่ะ
ถ้าใครนึกถึงเครื่องทำลายเอกสารจะนึกออกนะ
ค่ะโอ้โห ค่ะ
ว่าเป็นซี่ๆแล้วเวลาเราเอากระดาษ
ค่ะ อันตรายมากเลย
เอ สี่ ดูดเข้าไปเขาก็จะย่อยออกมานะคะ
ค่ะอืม
ที่บริเวณอาคารไทยศรีใกล้สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ธนบุรีค่ะที่เขตคลองสานนั่นเองค่ะ
อืม
สถานที่เกิดเหตุคืออยู่ที่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกทับสี่สิบสี่ถึงสี่สิบเจ็ด นะคะซอยกรุงธนบุรี
ค่ะ
หก ถนนกรุงธนบุรีค่ะเอ่ออย่าง
ค่ะ เป็นเด็กด้วย
เป็นเด็ก
สองขวบเท่านั้นเอง
อืมพอดูภาพแล้วแบบนะเป็นเด็กชายค่ะน้องอายุสองปีแปดเดือนนะคะมือติดอยู่ไปเข้าไปที่เครื่องทำลายเอกสารได้รับบาดเจ็บนะคะปลายนิ้วมือข้างขวาค่ะก็อย่างที่เราเห็นภาพค่อนข้างที่จะหวาดเสียวนิดนึงนะคะอาสาสมัครดำเนินการช่วยเหลือนะคะนำออกจากเครื่องและผู้ปกครองก็นำส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะไม่มีการบอกแต่อย่างใดว่า
สะเทือนใจนะคะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
น้องเนี่ยสูญเสียอวัยวะหรือไม่อย่างไรนะคะเป็นกำลังใจให้น้องแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ
อืม ค่ะอืมขอให้หายวันหายคืนแล้วก็ปลอดภัยนะคะ ไม่เป็นอะไรมากเท่าที่สุดที่จะเป็นได้นะคะ
อืม
ช่วงนี้ภารกิจของพี่ฮีโร่เนี่ยค่อนข้างจะต้องยอมรับว่า
ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
หนักหน่วงนะคะแล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ เราก็อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์นะคะ กับคุณผู้ชมทุก่ท่านเลยนะคะ
ใช
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์บางทีหยุดยาว ไม่ว่าเราจะอยู่บ้านหรือเดินทางไปไหนเรื่องของการระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะต้องเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ
อืม นะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งเหตุพี่ฮีโร่จากสถานีดับเพลิงบางขุนนนท์นะคะ
ค่ะ
คราวนี้เข้าไประงับเหตุเพลิงไหม้นะคะ แต่ว่ามีรายละเอียดซับซ้อนนิดนึง คือที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ เป็นบ้านแถวแถวถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งที่ตลิ่งชันนะคะ
ค่ะ
เหตุเกิดอยู่ภายในหมู่บ้านมหาดไทย ลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวสามชั้นนะคะ ต้นเพลิงเนี่ยมาจากชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งเนี่ยเสียหายทั้งหมดเลย กินพื้นที่ไปประมาณ
อืม
เจ็ดสิบ ตารางเมตรเลยนะคะ ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีคนได้รับบาดเจ็บสองท่านด้วย ท่านแรกชื่อว่าพันเอกชูชาติพจนะรังสีอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ท่านนี้เนี่ยโดนกระจกบาดมือแล้วก็ถูกไฟลวกที่แขนขาด้วยนะคะ อีกท่านนะคะ ชื่อว่าคุณพัชระพจนะรังสีอายุเท่ากัน ห้าสิบเอ็ด ปี ท่านนี้เนี่ยถูกกระจกบาดที่ข้อเท้าขวา อาสาสมัครนำผู้บาดเจ็บทั้งสองรายส่งโรงพยาบาลศิริราช แล้วก็อาสาสมัครและรถน้ำจากสำนักงานเขตตลิ่งชันนะคะ
ค่ะ
ก็รีบนำน้ำเนี่ยแหละค่ะมาดับเพลิงให้สงบก่อน ก่อนที่รถดับเพลิงเนี่ยจะไปถึงที่เกิดเหตุด้วย อันนี้คือผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
แหมดูภาพแล้วก็
อืม ใช่ค่ะ
นะ
คาดว่าทั้งสองท่านคือคงจะพยายามที่จะทุบกระจกหนีมาหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะคะ
ค่ะ
อันตรายมากเลยนะคะ
นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ช่วยกันดูแลนะคะไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะเช่นเดียวกับในพื้นที่บางขุนนนท์ค่ะต้องบอกว่าใกล้ๆในพื้นที่ทำงานของเราเช่นกันค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าใครติดตามข่าวของ MetroTV นะคะก็จะพบว่าเราได้มีการนำเสนอในเรื่องของการสรุปประมวลในเรื่องของ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
การที่มีไฟไหม้ในพื้นที่ต่างๆอยู่ตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
ภาพอันนี้เป็นอุทาหรณ์เช่นกันค่ะคือเกิดขึ้นที่บริเวณห้างสรรพสินค้าโลตัสสาขาปิ่นเกล้านะคะ
อืม อืม
สถานที่เกิดเหตุอย่างที่บอกไปค่ะว่าเป็นลักษณะของอาคารสูงเจ็ดชั้นต้นเพลิงเนี่ยเกิดขึ้นที่ชั้น
ค่ะ
หก บี นะคะภายในโกดังเก็บสินค้าค่ะอย่างที่อย่างโชคดีนะคะไม่มีประชาชนได้รับบาดเจ็บหรือว่ามีพนักงานเสียชีวิตอะไรแต่อย่างใดนะคะแต่เป็นอุทาหรณ์ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเพลิงไหม้เกิดจากสะเก็ดไฟจากการเชื่อมเหล็ก
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้โห โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะที่เราเห็นบางทีเราเดินเราต้องพยายามไม่มองเพราะเกรงว่าแสงมันจะ
อืม เขากลัวแสงไฟเข้าตาแต่ปรากฏว่าถ้า
ใช่ค่ะ
เอ่อ ไม่ระมัดระวังนะคือสะเก็ดพวกนั้นล่ะค่ะ
อืมอืมอืม
เขาก็จะไปทำให้พื้นที่บริเวณอื่นๆเนี่ยไหม้แล้วก็ลุกลามได้นะคะ
ค่ะ ติดไฟนะคะอืม ใช่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเหตุนะคะกรณีเพลิงไหม้แบบนี้ยังเกิดขึ้นอีกนะคะคราวนี้นะคะมาที่อุบัติเหตุบ้างอย่างไรก็ตามช่วงนี้เพลิงไหม้บ่อยๆเราได้ยินบางข่าวคือเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นห่วงทรัพย์สินไงอยากจะให้เอาชีวิตรอดออกมาก่อนนะคะหนีด้วยวิธีไหนได้ที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะปลอดภัยกว่าการอยู่ในบ้านแล้วก็โดนเพลิงลุกลามนะคะก็คือหนีออกมาทิ้งของไว้ก่อนอย่าห่วงของห่วงชีวิตเราก่อนนะคะะอย่างท่านเมื่อกี้ก็พยายามจะทุบกระจกออกมาเราก็ถือว่ายังไงก็ยังออกมาด้วยความปลอดภัย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ เป็นวิธีการช่วยเหลือตัวเองที่ดีที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะนะคะบางทีก็อาจจะต้องยอมบาดเจ็บนะคะเอาชีวิตรอดออกมาก่อนเอามาต่อกันที่อีกหนึ่งเหตุเลยนะคะคราวนี้เป็นอุบัติเหตุร้ายแรงเหมือนกันรถบรรทุกชนเสาไฟฟ้าค่ะโอ้โหนะคะเหตุเกิดแถวแถวดุสิตนะคะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในซอยพหลโยธินห้าซอยราชครูนั่นเองนะคะแต่เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงดุสิตเนี่ยเข้าไปช่วยระงับเหตุนี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็อย่างที่เราเห็นกันเป็นรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อไปเฉี่ยวชนเสาไฟฟ้าโค่นลงมาในซอยราชครูนะคะ
ค่ะ
ลักษณะที่เกิดเหตุนะคะหมายเลขทะเบียนก็อย่างที่เห็นกันนะคะซึ่งมีนายวิชัยสว่างอารมณ์อายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นคนขับจากการตรวจสอบค่ะพบว่าบริเวณตู้คอนเทนเนอร์ของรถดังกล่าวเนี่ยไปเกี่ยวกับสายเคเบิลโทรศัพท์ค่ะพี่มะปรางเหตุการณ์แบบนี้เกิดค่อนข้างบ่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เสาไฟฟ้าเนี่ยเอ็นเอียงลงมาเลยยังไม่ล้มแต่ก็เอียงไปกีดขวางการจราจรนะคะก็เลยมีการประสานงานต่อให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเข้ามาดำเนินการแก้ไขยังโชคดีไม่มีใครเจ็บไม่มีใครเสียชีวิต
แม่ นะคะก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันล่ะค่ะผู้ประกอบการเจ้าของรถนะคะดูระยะความสูงของรถตัวเองสักนิดนึงนะคะว่าจะต้องวิ่งไปในเส้นทางไหนเพราะว่าถ้าเกิดเหตุแบบนี้แล้วเนี่ยแหมยาวเลยทีเดียว
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะอืม
นะการจราจรติดยาวด้วยแล้วก็การแก้ไขปัญหาของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ทำงานกันอย่างหนักด้วยนะคะอ่ะต่อเนื่องกันไปพี่ๆฮีโร่ของเรานะจับน้องตุ๊กแกตุ๊กแก
อืม ค่ะ ค่ะ <laughs> เปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึง
ตุ๊กแก
อ่ะอยู่ไหนเอ่ย
เขาเขาร้องแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่เขา
ใช่ค่ะแต่เสียงโหดกว่านี้นิดนึง
<laughs> แต่เขาบอกว่าความยาวของน้องค่ะ สิบห้าเซนติเมตรค่ะมีประชาชนร้องขอมาว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเพราะว่าน้องตุ๊กแกเนี่ยเข้ามาที่บ้านเลขที่
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
สี่ร้อยสิบห้าค่ะทับสองถึงสามนะคะ
<laughs> โอ้ย ค่ะ
ถนนมหาพฤฒาราม แขวงมหาพฤฒารามกรุงเทพ
อืม
เขตบางรักของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องตุ๊กแก
โอ้ย <laughs> ไม่ไหวเหมือนกัน คือเห็นชอบงูแบบนี้แต่ตุ๊กแกไม่เอานะคะ
ยอมแพ้ใช่ไหม
ยอมเพราะเคยเจอเขาอยู่บนเพดานห้องน้ำบ้านคุณยายแล้วเขาถลือกถลึงตาใส่เราเป็นภาพที่แบบ
ไม่อยากจะเห็น
อยู่ในความทรงจำอันเลวร้ายมากแบบ
ทำท่าให้ดูสิคะว่าตกใจทำไง
คือเราช็อกอะร้องก็ไม่ออกจะก้าวขาหนีก็ไม่ได้แต่พี่ฮีโร่เก่งมากเอออะไรแบบนี้คือแทบจะวิ่งออกมาเลยนะคะ
เออ เพราะว่าโป๊อยู่ในห้องน้ำเออนะ
น่ากลัวจริงๆอะมาดูสิ่งที่น่ารักกว่าน้องตุ๊กแกนิดนึงแต่ก็อันตรายอยู่ดีนะคะ
เออ ค่ะ
คือเป็นน้องงูทางมะพร้าวเรามีรายละเอียดจากทีมงานฝากมาด้วย
อ๋อ
ไปแถวแถวหนองแขมไปเข้าบ้านคนเลขที่เจ็ดเข้าเดี๋ยวไปดูภาพนี่เป็นหน้าตาของงูทางมะพร้าว
ค่ะ อืมหน้าตาแปลกจังนะคะ
คล้ายๆทางมะพร้าวเหมือนกัน นี่คือที่มาหรือเปล่านะคะ
สีน้ำตาลน้ำตาลไม่ไหม้ค่ะ
เป็นพี่ฮีโร่จากสถานีดับเพลิงย่อยหนองแขมที่ไปช่วยเหลือประชาชนไว้หลังจากเจ้างูตัวนี้เนี่ยไปเข้าบ้านคน
อืม
ทีนี้ก็เป็นข้อมูลฝากให้คุณผู้ชมได้รับทราบเผื่อเจองูลักษณะแบบนี้จะได้รู้กันว่าเป็นงูทางมะพร้าวนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่างูชนิดนี้เป็นงูบกค่ะพี่มะปรางสีลวดลายเขาจะสวยงาม
อื ม
ลำตัวเขาจะยาวเรียว แล้วก็เลื้อยเร็วมาก
ค่ะ
ว่องไวปราดเปรียว ชอบหากินในเวลากลางวันตามป่าหญ้ารกนะคะ บนต้นไม้ก็ชอบไป บางทีเจอตามยุ้งข้าวบนบ้าน
อ่า
ปกติเขาบอกว่างูชนิดนี้เนี่ยเขาไม่ดุ แต่ถ้าเขาตกใจหรือเราไปเข้าใกล้เขากัดเลย
โอ้เหมือนอ้าปากอยู่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่นะคะ แล้วก็เวลาขู่เนี่ยเขาจะพองหนัง แล้วก็จะอ้าปาก
ค่ะ
แต่เป็นงูที่ไม่มีพิษ แต่เขาก็กัดได้อยู่ดี
โอ้
เจ้าตัวสีดำนั่นเกือบโดนไปแล้ว
เกือบโดนนะเกือบโดนอยู่ห่างๆเถอะลูก
นะคะอืม
<laughs> หนูคงสู้เขาไม่ได้
ใช่ให้พี่ฮีโร่เสื้อส้มเขาจัดการดีกว่า
นะคะอ่าหลากหลายเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันค่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาอัปเดตกันดีกว่าค่ะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืมเสร็จแล้วจะไปเที่ยวที่ไหนกัน
เสื้อลายแบบนี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีค่ะ
ค่ะสักครู่ค่ะ